รูปนี้เป็นอีกรูปหนึ่งที่ศิลปินเขาวิเคราะห์และสังเคราะห์จากความคิดและจินตนาการของตัวเอง ให้เป็นภาพที่ดู เรียบง่ายและทันสมัยที่สุด ซึ่งความเรียบง่ายและความทันสมัยไม่ได้หมายความว่าเราทำน้อย เราก็แสดงถึงความเรียบง่าย แต่เป็นสิ่งที่ศิลปินได้ผ่านการวิเคราะห์ ผ่านการสังเคราะห์จากเรื่องราวที่เคยทำมามีมากมายให้เหลือเรื่องราวที่เรียบง่ายมากที่สุด และให้ดูทันสมัยที่สุด ซึ่งสอดคล้องกับโลกและสถานการณ์ในปัจจุบัน ความเรียบง่ายและความทันสมัยนั่นคือสิ่งที่ชีวิตมนุษย์ในสังคมปัจจุบันกำลังแสวงหาอยู่ จากการที่เราเคยใช้ชีวิตที่ผ่าน อุปสรรคใช้ชีวิตที่ต้นโลดแล่น อยู่ในสถานการณ์ต่างๆ ท้ายที่สุดแล้วจุดมุ่งหมายของชีวิตคือการก้าวสู่ความเรียบง่ายและความทันสมัย คือสิ่งที่มนุษย์ กำลังใฝ่คว้าและแสวงหาในชีวิตประจำวัน